สวัสดีครับ อิสลามใส่บาตรตอนเช้ากับพระสงฆ์ได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรได้เพราะอะไรอ่า
อืม อืม
การใส่บาตรเนี่ย ในอิสลามอันนี้ก็เปลี่ยนนิดนึงนะเป็นอิสลามนะอย่าเป็นอิสลาม อ่า อิสลามในนี้ก็คือมุสลิมเนี่ยใส่บาตรได้ไหม
อืม
นะ อ่าเราก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าอะไรคือการ ตักบาตร นะ นะส่วนหนึ่งที่มันเป็นพุทธบัญญัติแล้วก็เป็นพระวินัยนะที่ที่ ที่พระพุทธองค์ได้ กำหนดเอาไว้เนี่ยก็คือพระสงฆ์เนี่ยจะต้องออกโปรดสัตว์
ครับ
นะ คำว่าภิกขุ
อืม
ภิกขุนะแปลว่าผู้ไม่ยินดีในกาม หรือแปลว่าผู้ที่ขอ
อืม
อ่าก็คือคือออกออกออกบาตรได้แล้วออกบิณฑบาตได้แหละไปขอนะซึ่งเขาก็จะมีคำอธิบายไว้นะทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
อืม
อ่าทีนี้ ไอการออกบิณฑบาตเป็นการโปรดเวไนยสัตว์ก็เรียกว่าออกโปรดสัตว์นะเป็น เป็นเขาเรียกเป็นอะไรนะเป็น ศาสนพิธี
อืม
เป็น เป็นเรื่องของพุทธศาสนิกชนคนที่จะใส่บาตรเนี่ยคือพุทธศาสนิกชน
อืม
ต้องเป็นพุทธบริษัท นะ อ่าไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องของประเพณีหรือการช่วยเหลือทั่วๆไปตรงนี้เป็นเรื่องของ วินัย
อืม
ของสงฆ์ที่จะต้องปฏิบัตินะและก็เป็นเรื่องของ ศาสนกิจเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือหลักการของศาสนาบอกว่าเมื่อมันเป็นเรื่องของศาสนกิจเป็นพิธีกรรมทางศาสนาเนี่ยนะ มุสลิมก็ไม่สามารถที่จะกระทำตรงนี้ได้
ครับ
นะเพราะว่าในหลักการก็บอกว่าละกุมดีนุกุมวะลียดีนสำหรับพวกท่านทั้งหลายนั้นก็คือศาสนาของพวกท่านตรงนี้เป็นเรื่องของพุทธศาสนิกชนก็บำรุงพุทธศาสนากัน
ครับ
นะเป็นเป็นงานของชาวพุทธว่างั้นเถอะ
อืม
นะไม่ไม่ไม่ใช่งานของชาวมุสลิม
ครับ
วาลียดีนและสำหรับฉันก็คือศาสนาของฉันแต่ประเด็น
อืม
ถ้าพระสงฆ์ นะ ถ้าพระสงฆ์ เดินผ่าน
อืม
และเราเนี่ยรู้จักพระสงฆ์
ครับอาจจะเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
ครับ
นะหรือจะไม่รู้จักก็ตามแต่
อืมหรือเราขายของอยู่พระสงฆ์มาเที่ยวที่ร้านเราอืม
เออ เออ เราให้ของ
อืม
อาจจะเรียกว่าถวายหรืออะไรก็ตามแต่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการตักบาตรเป็นการให้
ครับอืมอืม
ในช่วงเวลานั้นอันนี้สามารถกระทำได้
อืมครับ
นะเพราะอันนี้เป็นการให้
อืม
ไอการให้เนี่ยเขาไม่ได้ห้ามนะว่าถ้าเป็นพระแล้วห้ามให้ไม่ไม่ไม่เกี่ยว
ครับ อืม อืม
ไอการให้หรือเราจะทำสดกอทำทานเนี่ยทำได้
อืมครับ
แต่จะไปกระทำเป็นรูปแบบตักบาตรอย่างนั้นน่ะ
อืม
ไม่ได้
อ่า
อ่าหรือในกรณีถ้าพระสงฆ์เนี่ย ไม่สามารถจะออกบิณฑบาตได้
อืม
นะอย่างเช่นในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
กลัว
อืม
พอถ้าออกไปแล้วเดี๋ยวจะโดนระเบิดโดนอะไรต่อมีอะไรนะ
อืม
แล้วปรากฏว่าวัดนั้นเนี่ย เป็นวัดที่มีมุสลิมเนี่ยอยู่รอบๆพระสงฆ์ไม่สามารถจะออกบิณฑบาตได้
อืม อืม
เพราะว่าบ้านพี่น้องชาวพุทธอาจจะอยู่ไกลออกไปนะ พระสงฆ์ ก็ยังไม่สามารถที่จะประกอบอาหารเองได้ด้วย
อืม
อย่างนี้เนี่ยคนที่จะต้องดูแลคือคือมุสลิมที่อยู่รอบวัดนั่นแหละต้องนำเอาอาหารเนี่ยมาให้พระสงฆ์
ครับ ครับ
เพื่อใช้ในการดำรงชีพ
อืม
นะอย่างนี้ทำได้ไม่มีปัญหา
ครับไม่ใช่ตักบาตรนะครับเป็นการช่วยเหลือกันโดยทั่วไปนะครับ
อ่าไม่ใช่ตักบาตร อ่าแยกประเด็นให้ดี
ครับ
เวลาพูดว่าตักบาตรไม่ได้กลายเป็นเห็นแก่ตัวไม่ไม่ใช่
อืม
เราต้องแยกประเด็นให้ดีว่าตักบาตรนี่มันเรื่องอะไร
อืม
คนพุทธเขาตักบาตรตื่นเช้าเขาตักบาตรนี่มันเรื่องของคนพุทธเขาเพราะนั้นศาสนาใครก็ว่ากันไป
ครับ อืมอืม ครับ
นะนี่เป็นหลักของพุทธศาสนา
อืม
ก็อย่าให้สับสนเลยเป็นเรื่องที่ดีที่สุด
อืม
ส่วนมุสลิมจะไปเที่ยวตักบาตรอันนั้นมันก็ต้องไปดูเจตนาเขาว่ามันคืออะไร
อืม
แต่จะไปหุกกลมเลยมันก็ไม่ได้
อืม
แต่ที่ดีถามว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมมันก็ไม่ดีเพราะทำให้มุสลิมด้วยกันวิจารณ์
อืม
พอไปเห็นคนมุสลิมตักบาตร
ครับ
นะแต่ความจริงแล้วเนี่ยถามว่าถ้าเกิดเขาแค่ให้ล่ะ
อืม
เขาก็หย่อนลงไป
ครับ
เขาให้ณเวลานั้นมันก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ที่ดีก็เลี่ยงซะ
อืม อืม ครับเอาไปให้ตอนเวลาอื่นแล้วกันอืม
เอาเวลาอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะอ่า
จะได้หมดปัญหาไปอ่า